ผู้หญิงที่ขายไม่เป็นใช้เทคนิคนี้ขายดี สี่แสน ภายใน หนึ่ง เดือน ครูใหญ่มีนักเรียน mentoring ท่านหนึ่งนะคะ เขาเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ เขากำลังจะปิดขายบ้านหลังหนึ่ง ขายในราคาที่ต่ำกว่าตลาด เขาก็แปลกใจว่าทำไมเขาถึงปิดการขายไม่ได้สักที ลูกค้าก็แวะเข้ามาชมเยอะมากๆเลย จนเขามาปรึกษาครูใหญ่ ครูใหญ่ก็เลยถามเขาไปบอกว่าบ้านหลังนี้มีอะไรดี เขาก็ตอบเลยนะคะ บ้านหลังใหญ่พื้นที่ดี อยู่ในทำเลที่ดี แต่ติดอยู่อย่างเดียวค่ะครู บ้านหลังเนี้ยเป็นทางสามแพร่งค่ะครู มันไม่ค่อยมีคนอยากได้ สิ่งที่ใหญ่ถามเขานะคะ ก็คือการให้เขากลับไปทบทวนกับความคิดตัวเอง หลายๆครั้งนะคะ ที่คุณปิดการขายไม่ได้เพราะมันเป็นความคิดของคุณ มันเป็นความเชื่อของคุณ คุณเชื่อว่าบ้านที่มันติดทางสามแพร่ง มันจะขายไม่ได้ เราต้องไม่เอาความเชื่อเราไปผูกกับสินค้า เพราะมันจะทำให้คุณขายไม่ดี แต่คุณจะต้องมองในมุมใหม่ คุณคิดว่าถ้าเป็นนักลงทุนเขาจะมองไหม ถ้าคุณบอกว่าทรัพย์อันเนี้ยดีมันราคาต่ำกว่าตลาด มันมีโอกาสไหมที่ทรัพย์เนี้ยจะทำกำไรได้สำหรับนักลงทุน และไอ้ทางสามแพร่งที่เธอบอกเนี่ยจริงเหรอที่คนทุกคนทั่วโลกเชื่อเรื่องนี้คุณเชื่อไหมคะครูใหญ่อะเปลี่ยนให้เขาเปลี่ยนพลังงานแบบนี้ค่ะ แล้วบอกเขาแบบว่ามันต้องมีคนเห็นโอกาสในทรัพย์อันนี้ หาคนแบบนั้นให้เจอแล้วภายในหนึ่งเดือน นักเรียนท่านนี้สามารถปิดยอดขายบ้านหลังนี้ และสามารถได้คอมมิชชั่นไปเลยค่ะ นี่แหละค่ะคือเคล็ดลับและความลับ